<coughs> อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับแมปที่มีชื่อว่าฆาตกรลึกลับนะ อันนี้นะครับจะเป็นแนวเป็นเราจะต้องถ้าเราเป็นคนอ่ะ เราจะต้องหนีจากไอไอที่มันมีเขานะทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะมันก็จะมี skin ปืนเหมือน Murder Mystery เลยนะ แล้วก็ skin นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พลังนะทุกคน พลังผมใช้เป็นสแกนนะ ปืนเป็นใช้อันนี้เลยหายากสีฟ้าผม ผมเพิ่งก็เล่น เอ้ย เอ้ยไปด้วยนายอำเภอ เอ้า เปิดมาเกือบโดนตบ โอ้โห จะรั่ว ในเซิร์ฟนี้ผมอยู่อันดับที่ห้านะครับทุกคน มาดูกันว่าผมจะได้เป็นกี่ตาและผมจะได้เป็นนายอำเภอไหมเอาเซิร์ฟนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ย เซิร์ฟนี้มีสองคนเองเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะทุกคน โอเคครับทุกคน เราก็ได้มาถึงเซิร์ฟที่มีคนเยอะแล้วนะ มีคนประมาณเอ่อเยอะใช้ได้นะประมาณหลายคนอยู่ อะไรเนี่ย เราโดนฆ่ากูว่าแล้ว ใครไม่รู้มากินเราฮ่าฮ่าฮ่าอย่าไปสนใจนะครับทุกคนมา โอกาสการเป็นเอ่อ monster ของผมเป็นสองเปอร์เซ็นต์โอกาสการเป็นนายอำเภอผมผมสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะมาดูกันว่าผมจะรอดไหมนะ เราจะเล่นสักสองสามตานะทุกคน ให้มันแบบไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะนะ เพราะว่าตัดต่อเยอะกูลำบากไม่มีทีมงานช่วยเหลือ ทีมงานกูติดเกมเกินไปไม่ยอมตัดต่อด้วย เออคนก็สงสารผมหน่อยก็ได้นะทุกคนคือ เออ เออ ทีมงานกูเออแดกไปแล้วไอ้ติดเกม เลยต้องมานั่งตัดอยู่คนเดียว เอาแล้ว เอาแล้วจะไง ตายหมู่ไหมเนี่ย ตายหมู่ไหมเนี่ย อืม แล้วนะไอ้ฉลามตัวนั้นตัวเล็กจังเลยวะ น่ารักดี จับมันไปทอดแดกเลยไม่ใช่ ไม่เป็นไรจะตายนะแล้วเปิดเสียงเกมให้นะทุกคน อืมก็ประมาณนี้ ผมว่าไอ้หลามนี่เป็นวะทุกคนทำไหมไอ้หลามนี่เป็นวะ เอ้ยไม่ใครเป็นวะ น่าคือยืนถือปืนอย่างนั้นแสดงว่า นั่งนั่งนั่ง เอ้ยอย่ายิงกูนะเพื่อน เพื่อน ใครเป็น ใครเป็นแล้วกูจะรู้อ่ะ กูเจอนายอำเภอเฮ้ย โอ้โหมูฮัมหมัดทักกูมาไอ้เหี้ย เออกูแตกไอ้เหี้ยเพื่อนผมทักมาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน ไอ้นี่มันเป็นเอายังไงละยังไงละจุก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 ละยังไงยังไงกระโดดซิกแซกกระโดดซิกแซกวิ่งไปครับวิ่งไปครับจังไงนี้ฆาตกรวิ่งตามไม่ทันมาต้องวิ่งตามไม่ทันยังไงคนยังไงครับวิ่งมายิงปืนเปี้ยงไม่โดนเรียบร้อยหัวแตกเรียบร้อย มามาเออเขาวิ่งไปแล้วทุกคน เออ ยังไงยังไงเอาเรียบร้อยโง่โง่เอาโง่โง่เอาโง่โง่แล้วหนึ่งเอาโง่อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวฉลามกับเอ่อนายคนไทยคนนี้นะทุกคนเขายิงไม่โดนทำไมนายไม่ยิงไงเพื่อนยิงสิยิงยิงยิงให้โดนยิงให้โดน เนี่ยจังหวะนี้เออ นายก็แม่นปืนเหมือนกันนี่หว่านายคนไทย นายอีไทยแลนด์ ถุยฉันกินฉันกินไทยถุยเหี้ย เออ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนะทุกคนเขาเขาฆ่าผมตาย น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วทุกคนดูทรงแล้วไม่ฆ่ากลางวงขนาดนี้ เอาด่านนี้ง่ายทุกคนไม่ง่ายดิ ไม่ยาก โอกาสการเป็นสองเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลยทุกคน monster สองเปอร์เซ็นต์นายอำเภอสองเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะ ด่านปราสาทใช่ไหม นี่ครับทุกคนเราก็จะไปหาที่แอบกันนะหรือไม่ก็เราจะไปหาดูฆาตกรกันว่าใครเป็น อืม อืม ตอนนี้เราก็มาโผล่ชั้นประมาณเกือบชั้นแล้วนะหรือเปล่า เกือบชั้นสุดท้ายแล้วกันนะ เออเกือบชั้นสุดท้ายโอ้ย อ่ามาเราขึ้นไปใหม่กัน จำได้ว่ามันมีที่แอบที่ที่หนึ่งอยู่นะที่มันแบบอ่า ตรงนี้คืออะไร มีแอบไหมไม่มีแน่เลย ใครๆไม่ก็สังเกตเห็นได้แหละคนโง่สังเกตไม่ได้ ยังไม่ชั้นสุดท้ายอีกเหรอเราขึ้นไปชั้นสุดท้ายกันนะ แล้วก็ว่าชั้นสุดท้ายเนี่ยจะมี กอแกะอะไรนะไม่มีอะไรเลยห้องเก็บของโง่ๆ อืมเออ สวัสดีนายโรบอก อันนี้ที่แอบตรงไหนวะจำได้ยังไม่ต้องมีดีเอาตรงนี้ฮิตตรงนี้ไอ้ เออ กูตายคนเลขอีกเหรอเนี่ย นายโรบอทนายทรยศเราเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะทุกคน ไม่เดี๋ยวเราดูฆาตกรนี่แหละไป ฆาตกรมันจะดักอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วใครจะวิ่งจะวิ่งขึ้นไปด้านบนง่ายๆหรอ นายฆาตกรหัวกรอยู่นั่นแหละ นายฆาตกรนายอยู่ไหน แอบอยู่นี่เหรอทุกคนแอบอยู่นี่ ยังไงครับยังไงครับเขาวิ่งลงไปแล้วนะเขาวิ่งลงไปแล้วนายฆาตกรครับฆาตกรเอาวิ่งลงไปแล้วยังไงยังไงวิ่งลงไปครับลงไปเรื่อยๆครับอ่ะมาถึงลงไปชั้นนะครับลงไป มาถึงห้องแล้วกระโดดลงไปอีกวิ่งไปครับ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 ไม่ไม่สนเก็บเหรียญนะเขาไม่สนเก็บเหรียญนะ วิ่งไปนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไม่สนไม่ไม่สนเก็บเหรียญด้วย ฆ่าดีนายอำเภอต่อหน้าไม่ฆ่าเลยเพื่อน อ๋อยังไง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 ยิงดิยิงดิยิงเลย โอ้โหจังหวะนี้เอาฆาตกรกูหายวับไปกับตาเลยทีนี้ ไม่ฆาตกรกูล่องหนได้นะโอ้เรียบร้อย สวัสดีครับน้อง ฆาตกรก็ได้กลับร่างยังไม่กลับร่างด้วยไงประเด็น เอายังไงยืนเออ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  ยืนเออครับมีผู้หญิงดักอยู่ด้านหลังนะทุกคน มีผู้หญิงดักอยู่ด้านหลังอ่ะฆาตกรสังเกตเห็นแล้ววิ่งไปแทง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 ยับแทงยับโอ้เรียบร้อยนอนตายคาที่ ยังไงครับฆาตกรยืนมองครับยืนมองปืนนะครับยืนมองปืนยืนป๊อปปืน ยังไงอ่าฆาตกรวิ่งไปแล้วเดี๋ยวตามเขาไปก่อน ไม่มีนะอืมอืมเอาคนไม่มีไม่มีด้วย เอาให้ตาตกเฉยทุกคนเขาอยู่นู่น องุ่นตายกับเราได้ไหมฟ้า อะไรเนี่ย เออ รู้แปลกๆอยู่นั่นทุกคน เอาเรียบร้อย มอนเตอร์ตายนะทุกคน เกมจบเลยต่อไปตาต่อไปนะทุกคนหวังว่าเราจะได้เป็น เลยกันว่าเราจะได้เป็นไหมนะ เรางานเหรอก็แปลกๆอยู่นะมันแบบมันฆ่าคนยากเหรอด่านนี้มั้ย โอ้โหสองเปอร์เซ็นต์กูไม่ได้เป็นแล้วมั้งเนี่ยเพื่อน โอเคครับทุกคนเราจะไม่ไว้ใจใครนะเราจะไปหาที่แอบกัน เฮ้ย ช่วยด้วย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  มันเป็นนี่เหี้ยกูต้องไปหาที่แอบกันแม่งเป็น อย่ามาใกล้ตัวกูไอ้สัตว์ไปไกลๆ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โดนลากหัวแล้วยังไงยังไงไงจุกจุกจุกหัวแตกเรียบร้อยครับ เนี่ยผมจะนะทุกคนโอกาสน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอยู่นะตอนนี้ผมระดับผมตอนนี้ผม บี โอ หกนะทุกคน เงินเท่าไหร่วะประมาณหกร้อยกว่าเนี่ยทุกคนนะ อ่า เออด่านนี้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 ง่ายกว่า ธนาคาร โอเคโอกาสการเป็นตำรวจของผมมาเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอ้ คลิปนี้ได้ตัดยี่สิบกว่านาทีแน่เลยมั้งกูจะได้เป็น เพิ่มมาแบบเยอะๆหน่อยนะเพื่อน อ่ะเราก็ไปหาที่แอบกันนะทุกคนเออไม่หรอกเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งเล่นกัน อ่าองุ่นขอโทษนะเอือ อะไรเนี่ยพิมพ์ว่าไหน เอ้ยได้ปกได้ได้คลิปเพิ่มละ อย่ามาใกล้ตัวเรานะเพื่อนอ๋อนายนายเป็นนายอำเภอเราอยู่ด้วย นายอำเภอไปไหนแล้วนายอำเภอ นายอำเภอ อ๋อ ยิงเรานะเพื่อน อย่ายิงเรานะเพื่อนโอ้ย แกทำอะไรลงไปเนี่ยเพื่อน เพื่อนได้จริงโอเคทุกคนเกมก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด่านคุกกระดานคุกค่าค่าง่าย ค่าง่ายไอ้เหี้ยไม่เอาอ่ะ โอ้ยแม่ เราตายโอ้โหขึ้นมาสิบหกสิบสี่เลย โอ้ยแม่งเลย อือหือ อือหือฆ่ากันยับเลยทุกคน โอ้โหตำรวจตำรวจ เก็บปืนแล้วยังไงโดนลากหัวไหมทีนี้ ไม่ยิงได้ไงประเด็นอ่ะเขาไม่ยิงได้ไงประเด็นอ่ะ เอาศพขยับได้ สวัสดีครับน้อง เปียง เตียงเฮ้ย ให้โดนเว้ย เปียงเฮ้ย มึงไม่ยิงให้กูเหรอเพื่อน หัวแตก เอ้ย กว่าจะโดนเฮ้ยยากยากยากเย็นจริงๆเลย โอเคทุกคนเออผมทำเสื้อมาทำเสื้อมาเล่นๆนะเนี่ยขนาดก็คืออย่าลืมไปซื้อด้วยนะเออตังเกรียนๆมา ให้เสือใส่ใส่เพื่อแอร์เฉยๆนะทุกคนอย่าไปคิดมาก มาเออกัน ขอร้องอะไรได้เป็นเธอได้เป็นเธอ โอเคได้เป็นนายอำเภอ เมื่อกันว่าใครจะเป็นนะทุกคน เออ ผมคิดว่าตรงนี้แหละใครจะเป็นนะทุกคนคิดว่าผมว่าน่าจะมีคนตายป่ะ เราจะไม่อยู่ใกล้นะคนเดี๋ยวเราตาย เออ เออกลับมากูเห็นศพตายเลย ไม่ใกล้ดีกว่า อ่า เอาไงสัตว์เอาไงพี่ อืมเอาไงพี่ ไอ้เหี้ยนี่มันเป็น ไอ้เหี้ยเออเฮ้ยกูบิดแล้วไงกูบิดแล้วไงกูบิดกันแล้วไง ช่วยกูได้เพื่อนเบคอนมันเป็น เออไม่โดนได้ไงโอ้ยเหี้ย ด่าหัวกูไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่ายืนนิ่งเลยนะทุกคนแม่งกูโดนสอยจากข้างบนเลย ฆาตกรน่าจะเล่นเป็นนะทุกคนแม่งเล่นแม่งเล่นแม่งเล่นดี แม่งแม่นจังวะเพื่อนมึงเล่นในคอมเหรอ มึงเล่นในคอมใช่ไหม ไอ้ฆาตกรหน้าปูด อืมอืมเอาเข้าไปอืมเอาเข้าไปไอ้ฟอเบิร์ละเออ เออ อืม อืมอืมเอาเข้าไป นายไม่ฆ่าเลยแล้วเพื่อน ฆ่าหน่อยก็ได้นะ ยืนเอ๋ยอยู่อย่างเงี้ยนะ เอ้ยมีคนมาไหมมีคนมาท้าทายมาทายไหม ไม่มีหน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีมี ยิ้มนี่ยิ้มได้มันทาโลเฮ้ยไม่โดน เออไม่โดนนะฆาตกร เมื่อไหร่มึงจะจบเนี่ยเพื่อน เอาดิเอาดิเก็บปืนดิ มึงมาเก็บปืนเถอะกูขอร้องกูขี้เกียจรอนะเพื่อนมันก็กูขี้เกียจต่อต่อเยอะ เพื่อนกูหนีกันไปหมดละ ไปแล้วครับจังหวะนี้ฆาตกรออกล่าแล้ว อ้าวไม่ออกล่าอีก อืม ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับจังหวะนี้ วิ่งไปแล้ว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 ตบหัวแตก Game over ครับ ตานี้เอาแพ้นะทุกเอ้ยฮะ อ่ากูชนะเฉย เนี่ยชนะไงจึงเกินต้านไงจึงเกินต้าน จึงเกินต้านเยอะเฮ้ย ขอร้องแหละได้เป็นเธอ เออ สวัสดีครับน้อง โอเคทุกคนเราก็จะแอบนะ ไปไหนวะเพื่อน เก็บหนึ่ง เราฆ่าอย่างเราจะรีบฆ่ารีบจบเกมนะทุกคน อยากได้ปืนก็ไปเอานะ วิ่งมาทำไมวะ วิ่งมาทำไมวะเพื่อน game over ครับเห็นไหม วิ่งมาทำไมวะเพื่อนจะวิ่งลงมาทำไมวะเพื่อน คนนั้นคนหนึ่ง เออ ตาเขาหมดยัง อ่าเกม โอเคครับ เกมนี้ก็ได้เป็นทั้งนายอำเภอคนปกติแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วย บุยบุย